โอเค คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะ เพราะว่ากูแค่จะมาบอกอะไรนิดหน่อยแค่นิดเดียวจริงๆ แต่กูก็จะเล่นให้พวกมึงดูอยู่ ประมาณสัก สี่ห้า นาทีแหละไอ้เหี้ย กูตัดสินใจได้แหละ สรุปผลโหวตออกมาคือส่วนมากจะไปทางที่ YouTube ที่สุดเพราะว่าอะไรเหรอ มันง่ายที่สุดแล้ว แต่นี้ตกง่ายกว่านะ กูไม่สนกูจะดูใน YouTube โอเคสัตว์ YouTube กับ YouTube ส่วนที่กูจะไลฟ์ก็คือกูน่าจะไลฟ์ประมาณช่วงดึกๆแหละ แต่ไม่รู้หรอกนะว่าจะไลฟ์ตอนไหนอ่ะ เดี๋ยวมันก็เตือนเองแล้วมั้ง กูเชื่อกันนะ หวังว่า ถามว่ากูจะไลฟ์อะไร กูว่าจะไลฟ์เกม Minecraft นะ แต่ไม่ใช่ Minecraft ที่กูจะมาเดินเอาชีวิตรอดโง่ๆให้พวกมึงดูเฉยๆหรอก กูจะเปิดเซิร์ฟ แล้วกูจะทิ้งลิงก์ ไอ พี ไว้ ให้ มึงอยากจอยเข้ามา มึงก็เข้ากันมาได้ มึงจะมาเล่นเอาชีวิตรอด มึงจะมาทำอะไรก็ได้ แต่มึงอย่ามาปั่นหรือมากวนส้นตีนกู เพราะว่าถ้ามึงทำอย่างนั้นมึงจะโดนเตะออกและแบนถาวรไม่ต้องเข้าเซิร์ฟกูอีก ยกเว้นมึงจะซื้อรหัสใหม่แล้วก็เข้ามาอีกรอบ มึงดูอาหารแมวกูสิจะยังไงก็ตามตอนนี้กูฟาร์ม chapter สองมาถึงด่านสุดท้ายแล้ว แล้วกูก็จะมารอเล่นพร้อมกับพวกมึงเลยทีเดียว เนื่องจากรู้สึกจะเสียดายไปหน่อยนะ ถ้ากูเล่นไปแบบง่อยๆ แล้วก็ชนะไปแบบชิวๆ มันก็เหี้ยเกินไปอ๋อแล้วกูก็มีคลิปให้ดูด้วยว่าตอนที่กูเล่นน่ะแบบ speedrun มันเป็นยังไง นั่นเลยอย่างที่พวกมึงเห็นเลย กูจะใส่เพลงไปด้วยดีไหมกูก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์ด้วย ช่างแม่ง แต่ก่อนอื่นเราจะพลาดเรื่องการสุ่มกาชาไม่ได้เว้ย โค้ชเซอร์มาก็เอาเรื่องการเปิดกาชามาขิงกูหลายคนเลย ไม่ต้องพูดไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องบอกกู กูไม่อยากรู้กูไม่ได้ถามมึงด้วยไอ้เหี้ยยังไงก็ตามเปิดดีกว่าไอ้เหี้ยพันห้าร้อยเนี่ย เอาจริงกูก็ค่อนข้างรู้สึกเสียดายนิดนึงนะ เฮ้ยอู้น้องน้องในชุดว่ายน้ำซันเนอร์เนเนโคเนเนโกะถ้ากูอ่านไม่ผิดนะ คลิปที่แล้วกูเจอฟอร์ลาปิโลไอ้เหี้ย อันนี้อะไรเนี่ย แมวแตงโมโอเคยังไงมันก็คือแมวหายากแล้วแหละ คากุยะ of the Colossus แมวเหี้ยแมวคาน แมวเสือซาซิมิ โอ้โห เมื่อกี้กูเจอแมวเสือซาซิมิ รอบนี้กูเจอแมวอาบน้ำโอ้โห ตัวส้นตีนไอ้สัตว์ก็คือออกให้กูแค่นั้นใช่ไหม ตัวหายากหนึ่งตัว โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็ไม่ซ้ำแหละที่พูดอย่างเก่งกับพวกตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีแล้วกันเนี่ยน้องซันนี่เนเนโกะมั้ง ส่วนที่เหลือนี่ขายแม่ง เอาล่ะ ตอนนี้กูก็มีเงินประมาณเอ่อสามล้านใช่ไหม ไหนดูดิว่าตัวใหม่มันเก่งกับพวกอะไร เก่งกับตัวสีดำเก่งกับเอเลี่ยนทำให้เดินไม่ได้ ตีหมู่อ้อมึงเอาแตงโมไปทิ่มมันเนี่ยนะ มามามาไหนอัปเกรดหน่อยซิกูควรอัปเกรดมันดีไหมเนี่ย มันเก่งกับพวกเอเลี่ยนกับสีดำอ่ะ ส่วนบอสที่ใน chapter สองมันเป็นตัวสีแดง มันมีตัวอะไรเก่งกับสีแดงบ้างวะเนี่ย ถ้ากูอัปเกรดไปแล้วเนี่ย น้องน้ำเก่งกับเอเลี่ยนเหมือนกัน ไอ้นี่ที่กูอัพตันนี่มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย เกิดที่อะไรขึ้นวะ ไหนๆก็ด่านสุดท้ายแล้วกูขอจัดให้หนักๆเลยแล้วกัน ไปทุกตัวเลย เครื่องบินก็ไป ผีก็มากับเขาด้วย แทนไดโนเสาร์ไปแล้วกัน ส่วนมึงไร้ประโยชน์ นี่ไง บอสราชา มาเลยมาเลย ส่วนตัวที่เก่งกับสีแดงกูก็มีแค่เออสาวสมอ เอาจริงบอสตัวหานี่มันก็ไม่ได้เก่งหาหรอก โดนตบไปทีสองทีเดี๋ยวมันก็ตายแล้วมั้ง นี่แหละความตื่นเต้นเว้ย ไหนดูหน่อยซิว่าโหแพงมากเลยนี่หว่าห้าพันเจ็ดเลยเหรอเฮียมันแพงที่สุดในทีมเลยเนี่ย ไหนดูหน่อยสิ โอ้โห มาเป็นวงเลยสัตว์ จากลิงมันกลายเป็นชาวล็อกได้ไงวะเนี่ย กูไม่เข้าใจ มัน make sense ตรงไหนวะเนี่ยโหเล่นดนตรีอู้ แค่นั้นเหรอ โอ้โห กระเด็นหมดเลย นี่มันเก่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ ไปลุมมาเลย พวกตัวหายากทั้งหลายเปี้ยงเข้าให้ นี่ไงกระเด็นแล้วหนึ่งที สามทีตาย โอเค ลุยกันเลยสาวๆ น้องน้ำบอกไป น้องน้ำนี่เป็น damage ทีมหลักกูเลยเนี่ย น้องน้ำน่าจะตีแรงที่สุดในทีมกูแล้วมั้ง ถ้าจำถ้าจากลักษณะนะ อีกครั้งหนึ่งขออีกสักทีดิ อีกสักทีจะเป็นอะไรไปฮะ อู้ หายหมดเลย สาวสมอกูไปแล้ว สาวสมอกู cooldown ไวอยู่ ไม่น่ากลัว โอ้โห กระเด็นหมดเลย พอเราชนะในด่านนี้ปุ๊บ เราก็จะได้เอ่อวังคีรีมา ซึ่งเป็นตัวที่กูไม่น่าจะเอาเข้าทีหรอก ก็มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะกูมีตัวพวกหายากไม่น่าจะเก่งกว่าเยอะเลย แล้วเมื่อไหร่จะเข้าถึงตัวได้วะเนี่ย เนี่ยกูปล่อยน้องปลาฉลาม ฉลามชอบงับคุณออกมาสองตัวแล้วเนี่ย ยังเข้าไม่ถึงตัวกันอีกเลย อืมแตก จบไม่ง่ายกว่าด่านแรกมั้งเนี่ย ถ้าดูจากสภาพแล้วเนี่ย chapter แรกบอสมึงยังเก่งกว่ามึงอีกไอชิบหายมึงทำได้แค่นี้เองเหรอบอสที่น่าผิดหวังภาคสองไอ้เหี้ยเอ้ยกูปล่อยตัวหายากออกมากี่ตัวแล้ววะเนี่ยแต่ที่รู้คือไอ้แค่วงดนตรีนี่แพงชิบหายเลยห้าพันเจ็ดเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ จบ อย่างน้อย chapter สองกูก็ skip intro ได้แล้ววะ แล้วก็ปลดล็อกอะไรหลาย ๆ อย่าง level up ของตัวละครยังไงล่ะ นี่แหละที่กูต้องการจริง ๆ จัง ๆ เลย chapter สามพอเราฆ่าโลกสามได้เราก็จะได้บาฮูมูแล้วนี่แหละที่กูต้องการ มึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วเหรอ มึงโผล่มาจนกูหลอนมาแล้วเนี่ยไอสัตว์เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็น อย่าเพิ่งซื้อ พอก่อน แค่นี้กูปวดตับจะแย่อยู่แล้ว อ่า เท่านี้ก็อัปเกรดพวกนี้ให้เป็นเลเวลยี่สิบได้ทุกตัวแล้ว แต่ที่กูต้องการอัพจริงๆเนี่ย ก็คือไอ้พวกนี้ต่างหาก ไอ้พวกหาเนี่ยสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดในโลก เรื่องเงินต้องมาก่อน ผลิตตัวละครไวขึ้น ฆ่า enemy แล้วได้เงินเยอะขึ้น พอจบด่านจะได้เงินเยอะกว่าเดิม Energy ในการเล่นมากกว่านี้ เลือดป้อมที่แข็งแกร่งมากขึ้น ชาร์จปืนได้ไวกว่าเดิม ระยะตันอยู่แล้วไม่สน damage ปืนที่รุนแรงยิ่งกว่า ปืนใหญ่อาร์มสตรอง แมวตู้เย็นที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิม ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกันวังคิรีที่เพิ่งปลดล็อกมาไม่อัปเกรดด้วยกูอะและที่กูต้องการอัปเกรดจริงๆคือไอ้หานี่ต่างหากไอ้นี่ก็ด้วยไอ้นี่เป็นตัว damage ยิบย่อยของกูก็จริงแต่มันก็ช่วยกูได้เยอะ แล้วก็ไอ้พวกนี้ที่สามารถอัปเกรดได้มากกว่าเดิม กูเห็นแล้วกูปวดตับว่ะ กูจะหาเงินมาจากไหนดีวะเนี่ยที่รู้คือน้องน้ำกูอัปเกรดแน่ๆน่ะไอ้พวกนี้ก็ด้วย โอเค หมดตูด เงินกู แล้วก็รับของอันนี้ไป มันคืออะไรวะ กูได้อะไรมาวะนะนี่วังคิรี่ ตอนที่กูได้ใหม่ๆนี่กูรู้สึกปลาบปลื้มยินดีมาก เพราะสมัยก่อนกูไม่มีเอ่อพวกตัวหายากสักตัวเลยแบบที่กูเล่นครั้งแรกอ่ะ กูไม่มีตัวหายากสักตัวเลย กูดีใจยิ่งไหนตอนกูได้มาเนี่ย ส่วนตอนนี้ก็ช่างมันเถอะ ไม่ใช้หรอกไอ้เหี้ย โอเค กูน่าจะมาประมาณนี้แหละ บาย